สวัสดีค่ะ The Dog Wedding ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะนี่จะเป็นไซต์ของทาง The Dog Wedding Home นะคะ ค่ะเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นตัวอย่างงานค่ะ ค่ะนี่จะเป็นเค้กนะคะ แล้วก็ซุ้มดอกไม้นะคะ ซึ่งมีให้เลือกสรรมากมายนะคะ ตามต้องการของลูกค้าค่ะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ทางเราเนี่ยก็จะจัดให้ตามต้องการ ที่ลูกค้าได้สั่งมานะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นแบบสอบถามค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นการสอบถามข้อมูลทั่วไปของลูกค้านะคะ ส่วนที่2ค่ะจะเป็นการสอบถามความต้องการของลูกค้านะคะ ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เราจะนำไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ เพื่อสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ
Not sure if you notice, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece.
ได้รับชมไปนะคะ เป็นโฆษณาของทางร้าน The Dog Wedding ค่ะ ซึ่งได้เผยแพร่ไปทาง YouTube นะคะ ค่ะ เราไปฟังแผนธุรกิจกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับแผนธุรกิจของทางร้าน The Dog Wedding เรานะคะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะ ชื่อกิจการของเรานะคะคือ The Dog Wedding ต่อไปส่วนที่หนึ่งของทางร้านเรานะคะทางของแผนธุรกิจนะคะ มีความเป็นมาของทางร้านเรา คือทางร้านเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยว่าที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อความต้องการของทุกคน และอีกอย่างธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่น้อย ไม่มีใครทำอีกอย่างมันเผยแพร่ได้ง่ายด้วยค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของทางร้านแล้วนะคะ เราจะทำขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าสำหรับกลยุทธ์ในการบริหารงานของทางร้านนะคะ มีความสามารถในการจัดงานแต่งของน้องหมาได้อย่างครบถ้วน และเป็นที่พึงพอใจของลูกค้าได้ง่ายเลยค่ะ และก็มีความคล่องแคล่ว มีการว่องไวในการทำงานนะคะ เพื่อที่จะดึงความสนใจของลูกค้า เพื่อให้มาสนใจในงานของเรา และตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ลูกค้าต้องการอะไรหรืออะไรก็ตาม เราสามารถจัดทำให้ลูกค้าได้แบบว่า โดยที่เขาสั่งมาเราทำได้หมด หรือจะเอาตามเซตของเราก็ได้ค่ะ
ค่ะในส่วนที่2นะคะจะเป็นข้อมูลความเป็นมาและสถานที่ตั้งของทางร้านค่ะ การวิเคราะห์สวอตนะคะ โอกาสนะคะเป็นผู้ให้บริการรายแรกซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพมหานครค่ะ อุปสรรคนะคะเป็นบริการใหม่ที่ยังไม่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ แข่งนะคะ การเลี้ยงสุนัขสมัยใหม่ให้ความนิยมกับสุนัขมากยิ่งขึ้นค่ะจุดอ่อนนะคะ คู่แข่งขันเข้ามาในตลาดได้ง่ายนะคะ และมีการลอกเลียนแบบสินค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนที่ 5 นะคะ คือวิสัยทัศน์ของทางร้านเรานะคะ เรื่องน้องหมาต้องนึกถึง The Dog Wedding นะคะ แล้วก็ยังมีภารกิจและเป้าหมายของทางร้านอีกด้วยค่ะ ส่วนที่ 6 นะคะก็มีก ลยุทธ์ระดับองค์กรระดับธุรกิจนะคะ แล้วก็กลยุทธ์ระดับทางการตลาด ในส่วนของกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ก็คือมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย กลยุทธ์ 4P และก็การส่งเสริมการขายด้วยค่ะ ส่วนที่ 7 นะคะคือเป็นส่วนสุดท้ายของแผนธุรกิจของเรานะคะ คือแผนฉุกเฉินค่ะ ที่ทางร้านเรามีการได้เตรียมไว้เพื่อแก้ปัญหาในยามฉุกเฉินหรือแผนสำรองค่ะ ค่ะและนี่คือภาพตัวอย่างของทางร้านเรานะคะ ที่ได้มีการถ่ายรูปน้องหมาไว้นะคะ คืออันนี้คือภาพแต่งงานของน้องหมาที่เป็นภาพคู่นะคะ และส่วนต่อไปนะคะ คือภาพเดี่ยวของน้องหมานะคะ มีทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ค่ะและส่วนสุดท้ายนะคะ การติดต่อของทางร้านเรานะคะ ก็คือมี Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Shopping Mall นะคะ ถ้าสนใจติดต่อทางร้านเราได้นะคะใน TheDogWedding ค่ะ